อาจารย์นกกระจิบโจมตีหมากสีดำด้วยการไม่ได้เดินโคนกินม้านะครับท่านผู้ชมนำโคนนะครับ กินแลกกับเบี้ย สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียนเหนือเซียนนะครับผมกลับมาพบกับครูพงษ์อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์จะพาทุกท่านนะครับไปรับชมเกมในระดับสุดยอดเซียนนะครับระหว่างหมากฝ่ายสีแดงท่านอาจารย์อวยชัยกองศรีหรือสุดยอดเซียนนกกระจิบพบกับหมากสีดำท่านอาจารย์วิรุณบรรเจิดพงษ์ชัยหรือเซียนตีร้านทองนะครับเกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับอาจารย์นกกระจิบ พัฒนาโคนขึ้นมาคอสองอาจารย์ตีทองตั้งรับด้วยโคนฉอเจ็ดอาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้นมางอสองอาจารย์ตีทองพัฒนาม้าขึ้นไปจอจานเจ็ดอาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดนะครับขึ้นมาฉอสองอาจารย์ตีทองเดินเบี้ยขอหกขึ้นไปขอห้า ตรงนี้หมากสีแดงถ้าหากว่าเดินเบี้ยริมนะครับหมากสีดำจะลอยเบี้ยไปให้กินฟรีเรียกว่าเบี้ยมหามนเทียนนะครับเมื่อเบี้ยสีแดงกินมานะครับหมากสีดำจะกระโดดม้าไปจับกินนะครับหมากสีดำจะได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับตรงนี้อธิบายให้กับพี่ๆน้องๆนะครับจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นครับไม่สนใจทางด้านปีกซ้ายนะครับอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยฉอสามขึ้นมาฉอสี่ เตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวาอาจารย์ตีทองเดินเบี้ยชอหกไปชอห้าอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยจอสามขึ้นมาจอสี่อาจารย์ตีทองเดินเบี้ยริมนะครับ ไปที่กอห้าอาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้นมาฉอสามเป็นม้าโยงขวาอาจารย์ตีทองตั้งรับในรูปของม้าเทียมครับต้องการรับเพื่อหาเสมอนะครับอาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมาอาจารย์ตีทองพัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ดเตรียมเล่นเป็นรูปม้าเทียมโคนนายผลอาจารย์นกกระจิบขึ้นโคนผูกเม็ด อาจารย์ตีทองเปิดเบี้ยคอหกไปคอห้า ปูสามเบี้ยนะครับเตรียมตั้งโคนที่คอหกในตำแหน่งของโคนนายผลอาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้นวังในอาจารย์ตีทองตั้งโคนขึ้นคอหกเมื่อท่านอาจารย์นกกระจิบเห็นว่าหมากสีดำเล่นแต้มปูเรียงสามทางด้านปีกขวาและทำให้เปิดเบี้ยขอสามขึ้นมานะครับจะไม่ค่อยดีนะครับถ้าหากเดินเบี้ยขอสามขึ้นมาขอสี่หมากสีดำอาจจะเดินเบี้ยทิ่มสูงดังนั้นเราจะได้ศึกษาวิธีเล่นม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมนะครับท่านใดที่กำลังสนใจในเรื่องของม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมจับตาดูเกมนี้ให้ดีๆนะครับทุกท่านอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยงอสามขึ้นมางอสี่ ปูเบี้ยเรียงสามกลางกระดานครับอาจารย์ตีทองพัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบในตานี้เรามาศึกษาเทคนิคการทำลายเบี้ยของหมากดำนะครับจับตาดูให้ดีๆนะครับอาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยกอสามขึ้นมากอสี่ นำเบี้ยนอกขึ้นมาโจมตีเบี้ยในดีที่สุดสำหรับหมากดำเดินเบี้ยทิ่มสูงไปเป็นเบี้ยสะกดทับอาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินออกนอกที่ขอสี่อาจารย์ตีทองใช้เบี้ยนอกกินขึ้นไปเหตุผลที่หมากสีแดงกินตัดเบี้ยเพื่อไม่ต้องการให้เบี้ยที่คอสามตกเป็นภาระให้โคนต้องผูกอาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมาครับ ในตำแหน่งของโคนขุนพลเดี่ยว ตอนนี้หมากสีแดงแปรรูปหมากเป็นม้าโยงขวาขุนพลเดี่ยว หมากสีดำเป็นม้าเทียมโคนนายผลนะครับ อาจารย์ตีทองเดินขุนมาที่ฉอแปด อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือกอหนึ่งมาคอหนึ่ง มาใช้งานที่คลองคอและกดต่อโคนต่อเม็ดนะครับ สังเกตว่าท่านอาจารย์นกกระจิบเริ่มที่จะนำเรือมาใช้งานนะครับ ท่านใดที่กำลังศึกษาวิธีการบุกคู่ต่อสู้สไตล์หมากรุกที่เป็นการโจมตีคู่ต่อสู้ ดูเกมท่านอาจารย์นกกระจิบให้ดีๆนะครับ ท่านได้รับฉายาสุดยอดเซียนหมากบุกอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม อาจารย์ตีทองนะครับ พัฒนาขุนขึ้นชอช้างเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพร้อมแล้วโจมตีหมากดำทันทีด้วยการใช้เบี้ยงอสี่ กินตัดเบี้ยที่คอห้าของหมากดำ เพื่อถามหมากดำว่าจะใช้อะไรกิน ถ้าหากว่าใช้โคนกินเจอเม็ดขึ้นมาไล่ ถ้าหากใช้เบี้ยกินเบี้ยที่คอห้าจะเป็นเบี้ยแตกตกเป็นจุดอ่อนนะครับ ดีที่สุดอาจารย์ตีทองนะครับ นำม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่ ได้จังหวะทีเดิน อาจารย์ตีทองหลบม้านะครับ ลงมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับ ทะยานม้าบุกขึ้นมาที่งอสี่ สังเกตวิธีการใช้งานม้าจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ นำม้ามาโจมตีโคนนะครับ โจมตีจุดอ่อน เช่น อาจจะมีแผนนำม้ากินตัดโคน เมื่อม้าสีดำกินแล้วใช้โคนบุกขึ้นมาไล่ม้านะครับ เมื่อม้าหนีเม็ดจะขาด ตรงนี้อาจารย์ตีทองต้องหาทางตั้งรับให้ดีๆนะครับ อาจารย์ตีทองตัดสินใจหลบเม็ดขึ้นไปขอไข่หก และจากจังหวะที่อาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกขึ้นมาที่งอสี่ ทำให้ส่งเบี้ยขึ้นมาบุก เป็นเบี้ยหน้าโคนเรียกว่าเบี้ยมรณะนะครับ เบี้ยสูงมรณะ และเบี้ยตัวนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าโจมตีเบี้ยของดำด้วยนะครับ นี่คือการเดินได้จังหวะทีเดินนะครับ อาจารย์ตีทองจึงแก้เกมด้วยการนำเบี้ยตัวนี้นะครับ กินแรก อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินขึ้นมา เบี้ยสูงมรณะนะครับ เหตุผลที่ตั้งชื่อว่ามรณะ เนื่องจากว่าสกัดไม่ให้โคนขึ้นไปใช้งาน ม้าก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ทำให้ตัวใหญ่ของคู่ต่อสู้เดินขึ้นไป center ในพื้นที่กลางกระดานค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ในจังหวะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวครูพงษ์จะย้อนให้ดูอีกสักเล็กน้อยนะครับ ในจังหวะนี้นะครับผม อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยนะครับ บุกขึ้นมา อาจารย์ตีทองแก้เกมด้วยการนำเบี้ยนะครับ กินตัดขึ้นไป ตรงนี้ค่อยๆดูให้ละเอียดนะครับ ถ้าหากว่าใช้เบี้ยกินเข้ามา หมากสีดำอาจจะแก้ด้วยการนำเม็ดขึ้นไปไล่ม้านะครับ และเบี้ยตัวนี้มีโอกาสที่จะเสียฟรี จังหวะนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบจึงใช้เทคนิคนะครับ การโจมตีด้วยการเดินม้ากินตัดโคน นะครับยังไม่ใช้เบี้ยกินนะครับใช้ม้ากินตัดโคนอาจารย์ตีทองใช้ม้านะครับขึ้นไปกิน ท่านผู้ชมสังเกตดีๆและตั้งใจอ่านหมากไปด้วยนะครับว่าเหตุใดอาจารย์นกกระจิบจึงใช้ม้ากินตัดโคน อาจารย์ตีทองก็ใช้ม้ากินขึ้นไปเพราะอาจารย์นกกระจิบจะได้จังหวะเข้าทำก่อนนะครับ นำโคนบุกเข้ามาโจมตีม้าอาจารย์ตีทองหลบม้านะครับขึ้นไปที่ตาจอห้า และจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบจึงใช้เบี้ยนะครับกินขึ้นมา เป็นเบี้ยสูงหน้าโคนเรียกว่าเบี้ยสูงมรณะ สถานการณ์หมากตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าหมากดำมีม้านะครับเป็นต่อสับหมากนะครับมีม้าสู้กับโคนแต่เมื่อดูจากตำแหน่งหมากสีแดงได้เปรียบตำแหน่งการยืนของโคนตำแหน่งของเบี้ย สีแดงได้เปรียบทางหมากนะครับอาจารย์ตีทองนำเม็ดนะครับขึ้นไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนะครับลำเลียงโคนจากฉอสองขึ้นมาฉอสาม เตรียมขึ้นมาที่ตาจอสี่ ท่านผู้ชมสังเกตจังหวะการลำเลียงตัวหมากให้ดีๆนะครับผมอาจารย์ตีทองนำเรือยอแปดนะครับมาจอแปดกดต่อขุน อาจารย์นกกระจิบนะครับมองเห็นว่าขุน อยู่ในตากดยังไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้นำโคนจากฉอสามบุกขึ้นมาที่จอสี่โจมตีม้าอาจารย์ตีทองนะครับขยายม้าจากงอเจ็ดขึ้นไปขอไข่หก อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับจากยอหนึ่งมาที่งอหนึ่ง ท่านผู้ชมนะครับ จับตาดูการเดินเรือให้ดีๆนะครับ เราจะได้เห็นหลายๆเกมที่ท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายเดินหมากและเป็นฝ่ายโจมตีคู่ต่อสู้เรือทั้งสองลำจะมาคู่กัน นะครับเป็นเทคนิคการวางหมากในการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้จดจำไปเป็นแบบอย่างนะครับอาจารย์ตีทองนะครับเดินเรือกแปดไปกเจ็ดตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินม้าลงไปที่ฉอหนึ่ง เปิดให้เรือที่งอหนึ่งได้มีประสิทธิภาพและม้านะครับผูกเม็ดด้วยอาจารย์ตีทองนำเรือที่กอเจ็ดนะครับมาที่จอเจ็ดซ้อนเรือ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่ ผูกเบี้ยสูงไว้นะครับและเปิดทางให้ม้านะครับเตรียมขึ้นมาที่ตาชอสามมาผูกโคนและก็เตรียมมาตีรุกขุนได้นะครับจังหวะนี้อาจารย์ตีทองตัดสินใจเดินม้า มาลอยถอยมาที่คอหกให้โคนกินนะครับเพื่อที่ต้องการจะแลกกับโคนของหมากขาวที่จอสี่อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้านะครับอาจารย์นกกระจิบโจมตีหมากสีดำด้วยการไม่ได้เดินโคนกินม้านะครับท่านผู้ชมนำโคนนะครับ กินแลกกับเบี้ย ท่านผู้ชมดูให้ดีๆนะครับผม อาจารย์ตีทองแก้เกมกลับด้วยการกระโดดม้านะครับไปงอสี่ตีรุก ให้เม็ดกินอาจารย์นกกระจิบแก้เกมกลับนะครับผมด้วยการนำเรือนะครับกินตัดม้า เป็นการแก้หมากแบบเซียนเหนือเซียนเลยนะครับผม จับตาดูให้ดีๆนะครับ เม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับ กินไล่เรือ เรือขึ้นไปกินครับ และจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมาที่คอหกจากกินม้า อาจารย์ตีทองหลบม้านะครับถอยมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือกดต่อขุนครับ ได้จังหวะในการเข้าทำก่อนนะครับผมสิ่งที่หมากสีแดงได้เปรียบคือเบี้ยสูงหน้าโคนเบี้ยสูงมรณะนะครับได้เปรียบกลยุทธ์การกดนะครับเรือกดต่อม้าต่อเรืออาจารย์ตีทองแก้หมากด้วยการหลบขุนนะครับมาผูกเรือและจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนบุกเข้ามาครับที่งอห้าอาจารย์ตีทองเดินม้าไปที่ขอไข่หก โจมตีโคนอาจารย์นกกระจิบนำเรือกินแลกขุนขึ้นไปกินโคนถอยไปที่จอสี่นะครับ ตัวหมากดูเหมือนว่าจำนวนใกล้เคียงกันแต่ว่าตำแหน่งการยืนสีแดงดีกว่านะครับอยู่ใกล้พื้นที่กลางกระดานมากกว่าและหมากสีแดงนะครับมีเบี้ยที่เป็นเบี้ยผ่านเตรียมมาหงายได้นะครับเบี้ยริมจังหวะนี้อาจารย์ตีทองต้องหาเสมอแล้วนะครับเดินเม็ดหลบไปที่คอสามเราจะได้เห็นเทคนิคการเบียดหมากเอาชนะจากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับอาจารย์นกกระจิบนำขุนบุกเข้ามาครับอาจารย์ตีทองถอยโคน ดึงมาช่วยเม็ดขึ้นมาแลกครับ อาจารย์ตีทองนะครับจำเป็นต้องแลกด้วยเพื่อตัดกำลังหาเสมอนะครับขุนขึ้นมากิน โคนขึ้นไปครับ อาจารย์นกกระจิบดันเบี้ยมาไล่ม้าจะได้เบี้ยหงายนะครับอาจารย์ตีทองถอยม้ามาที่คอแปด หงายเบี้ยครับ โคนขึ้นไปคอหก หมากสีแดงได้เปรียบเบี้ยหงายหนึ่งตัวและทางหมากนะครับตำแหน่งหมากก็ได้เปรียบมีโอกาสชนะนะครับผมอาจารย์ตีทองต้องหาเสมอให้ได้อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินม้ามาที่จอสามอาจารย์ตีทองเดินม้าไปที่งอหก อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกขึ้นมาแลกเลยเป็นการเดินมาแลกหมากเพื่อละลายตัวของหมากดำให้เหลือน้อยลงไปนะครับจะได้ชนะได้เร็วขึ้นอาจารย์ตีทองนะครับตัดสินใจใช้โคนกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับกินโคนรุก ในตาที่สี่สิบสองอาจารย์ตีทองตัดสินใจหลบขุนมาที่ฉอเจ็ด เพื่อผูกเบี้ยอาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปกินเบี้ยนะครับได้เปรียบสองเบี้ยแล้วนะครับตอนนี้อาจารย์ตีทองต้องเสี่ยงเล่นแล้วนะครับเดินเบี้ยริมไปเพื่อที่จะแลกอาจารย์นกกระจิบเดินม้ามาที่งอห้าอาจารย์ตีทองเดินขุนหลบมาที่ชอช้างเจ็ดอาจารย์นกกระจิบนะครับเข็นเบี้ยขึ้นมาหงายอาจารย์ตีทองนำม้านะครับมาที่ฉอเจ็ด เตรียมขึ้นไปที่ตาจอห้าอาจารย์นกกระจิบรู้ทันนะครับถอยม้าไปผูกเบี้ยไว้ อาจารย์ตีทองเดินม้าจอห้าอาจารย์นกกระจิบขยับขุนนะครับมาที่ตาจอสี่ อาจารย์ตีทองขยับขุนมาที่ตาฉอเจ็ดอาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยมาเตรียมหงายครับขุนขยับมาครับหงาย ขุนขึ้นงอหก เบี้ยหงายจากกอหกนะครับมาขอห้าเป็นเบี้ยเทียม ขวางไว้นะครับไม่ให้ขุนมาติดอาจารย์ตีทองตัดสินใจยันเบี้ยริมไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบเดินม้านะครับมาที่งอห้าจับกินเบี้ยฟรี อาจารย์ตีทองนะครับตัดสินใจเดินม้านะครับลอยไปที่ ฉอสามให้กินฟรีเพื่อต้องการแลกม้าคนละตัวอาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าถ้ากินม้าก็ชนะปลายกระดานได้นะครับจึงกินทันที อาจารย์ตีทองกินม้าครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนเบียดเข้ามา และท่านอาจารย์ตีทองนะครับเดินขุนบุกขึ้นไปกินเบี้ยของหมากสีแดงไม่ได้นะครับจึงขอยอมแพ้ไปในตานี้นะครับเกมนี้เป็นท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบเป็นฝ่ายเฉือนชนะไปได้นะครับผมนะครับหวังว่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะครับในวิธีการเล่นม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมนะครับของท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบครูพงศ์ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ตั้งใจรับชมเกมนี้หลายๆรอบเพื่อทำความเข้าใจนะครับแล้วท่านจะได้วิชาระดับสุดยอดนะครับไปใช้ในการเล่นนะครับ นำความรู้ที่ดีๆไปปรับประยุกต์ใช้กับหมากที่ท่านเล่นนะครับผมแล้วท่านจะพัฒนาฝีมือได้ดียิ่งขึ้นนะครับครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์นกกระจิบและท่านอาจารย์ตีร้านทองเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษารับชมนะครับเกิดประโยชน์ต่อวงการหมากรุกไทยและต่อเยาวชนไทยนะครับผม เป็นการสืบสานกีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเราตลอดไปนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเหนือเซียนให้ด้วยนะครับผมและเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคลิปหมากรุกไทยในช่องที่สองของครูพงษ์ชื่อว่า Home Chess Academy ก็จะมีกีฬาหมากรุกไทยและกีฬาหมากรุกสากล ลงให้ทุกท่านได้ศึกษาด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามนะครับผมแล้วจะได้รับชมทั้งสองช่องเกิดประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับผม Home Chess Academy นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกับครูพงษ์ใหม่นะครับผมสวัสดีครับ